ไปไปว่ายน้ำไปอาบน้ำลูกไปไปแช่น้ำไปเร็วไป อย่าลีลาแต่ปกป้อง หมอมาเตะเทแล้วเดี๋ยวน้ำ มาเร็ว ไป ไปไปไปลงไปเลย เออ
Forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.
ลงทุกวันไม่ไหวนะเปลืองค่าน้ำประปา สองวันครั้งนะปกป้องนะ น่าฟินมาก แดดแรงมาก มา ไปสะบัดไกลๆเลยอ้าย ไม่ต้องมาสะบัดทำไมชอบมาสะบัดใกล้ม้าเนี่ย ปกป้องรู้ไหม ว่าสยามหน้าไอสสนามหญ้ามาม้า พังเพราะปกป้องตัวเดียวเลย ตอนพี่ซากุระพี่โนโนกิมา สนามหญ้ามาม้ายังเขียว ทุกมุมบ้าน พอมีปกป้องนะไปหมดทั้งขุดทั้งกัดดึง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยต้นกล้วยมาม้าเนี่ย ที่ตายหมดนะเพราะใครเพราะปกป้องแล้วนั้นก็ไป ไปลอกไปกินหยวกกล้วยอีกแล้ว เออเอาเข้าไป แล้วหยวกต้นนั้นมันกินอยู่ตัวเดียวนี่ เพราะหมาญี่ปุ่นมันไม่รู้เรื่องมันทำไม่เป็นถึงเนี่ย เนี่ย แล้วปกป้องรู้ไหมว่านี่อีกไม่นานนะป๊าป๊าจะปูพื้น หมดแล้วนะบ้านอ่ะจะไม่มีดินให้ไปคลุกแล้ว รู้ไว้ด้วย ปากหมาม้าไม่ได้เงียบวันๆก็ปกป้องนี่แหละ นู่นกระแต ตรงริมรั้วเมื่อกี้ ขาไล่มันทุกวันแหละ เช้าเย็นแหละนั่นคาบหยวกมาอีกแล้ว อยู่แบบนั้นเลย ทุกวัน ตายหมดแล้วกล้วยไม่ใช่ทันได้ขึ้นดีไหม นี่อยู่แบบนั้นเลย มันหาหาหากระแตเพื่อนมัน ลงไปแล้วกระแตเมื่อกี้อะ เนี่ยแล้วแทนที่ว่าขนจะได้สะอาดนะแล้วไปไถไปไปกลิ้งอยู่ตรงกอกล้วยหยวกกล้วยถึงดูแต่นั้น สกปรกหมดแล้ว ไม่ใจได้สะอาดวันๆแล้วไปแช่น้ำให้ตัวสะอาดเลยนะป้องนะ มันน่าให้นอนนอกบ้านไหม แต่ละวันก่อนเข้าบ้านหมาม่าเหนื่อยกับปกป้องมาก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 ที่สุด ก็รู้ตัว นี่ไอ้ที่คุยนี่ไม่ได้หมาม่าเป็นเป็นบ้าบอนะคุยกับหมาแล้วหมามันก็รู้เรื่อง หมาตัวนี้นี่มันดื้อนี่ รู้ไหมหมาม่าสอนนักเรียนทั้งสายชั้นนะไม่เหนื่อยเท่าเลี้ยงปกป้องตัวเดียว นู่นเลี้ยงไอ้พวกนู้นสี่ตัวก็ไม่เหนื่อยเท่าเลี้ยงปกป้องตัวเดียว ปกป้องรู้ไหมนี่ วันวันกว่าจะได้เอาเข้าบ้าน โอ้ย เช็ดเป่าขนนู่นนี่นั่นสารพัด เหนื่อยกับมันคิดว่า พอมาม่าจะเอาปกป้องไปเฝ้าสวน ป๊าป๊าก็ไม่ให้เอาไปบอกเป็นห่วงกลัวเป็นยุงกัดไม่เคยนอนใน นอกบ้านไม่เคยนอน ที่ไม่มีแอร์ว่ะป๊ามันก็ถึงก็ต้องอยู่กันเนี้ย ปกป้องมันเหมาะกับไปเฝ้าสวนเลยปกป้อง ปกป้อง เข้าป่าแล้วลาว ส้นคิดว่า นี่ถ้าใครมาขอนี่หมามาให้เลยนะปกป้องนะรู้ไหม ป้อง มาให้จริงๆนะมาไม่ได้พูดเล่นเลยเอาไหมอ่ะ หืม